ไม่งั้นสะกิดสักทีนี่นี่ เขาเรียกให้มันนั่งฟังแล้วหลับเหรอ พระกล่อมนี่หลับเหรออยู่บ้านผัวด่าตื่นหรือไงถึงนอนไม่หลับเลยต้องอาศัยพระช่วยกล่อมถึงจะได้หลับอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องเตือนกันต้อง เพราะเรากำลังจะทำให้ตัวเองกลายเป็นพลังของแผ่นดิน มันเป็นพลังอย่างไรมันก็เป็นพลังตรงที่ว่าเราสามารถมีภูมิปัญญาหรือมีความเข้าอกเข้าใจ แจ่มชัดในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างถูกตรง ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่า ถ้าเราเข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตและความเป็นจริงของสรรพสิ่งเราก็จะรู้ว่า ชีวิตและสรรพสิ่งเนี่ยมันมีสมบัติอยู่สองชนิดติดตามมา สมบัติสองชนิดคืออะไรก็คือหนึ่ง ทุกขสมบัติ ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ ไม่ว่าจะอยู่วัยขนาดไหน เกิดมาหรือไม่เกิดอย่างไร จะเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์นรก ยิ่งทุกข์หนักกว่าเราอีก เพราะพวกนี้เขามีความทุกข์เป็นอาหาร พวกเรานี่ยังมีแวบแวบยังมีเผลอบ้างยังมีวูบวูบบ้างมีมันบ้างมีสะใจบ้าง แต่พวกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกนี่มันมีสมบัติเป็นอาหารพวกเรานี่มีก้อนข้าวหยดน้ำเป็นอาหาร แต่เราก็มีความทุกข์เป็นสมบัติ อะไรบ้างที่เป็นทุกข์ก็หิวเป็นทุกข์ไหมล่ะ นั่งนานๆเนี่ยเมื่อยก้นเมื่อยตูดไม่เป็นทุกข์ไหมล่ะ ทุกข์ไหม ทุกข์ไหม อยากปลดทุกข์ไหม อ้าว ทั้งหมดลุกขึ้นยืน อ้าวยืนดิให้โอกาสปลดทุกข์แล้วมันจะได้เลือดลมผ่อนคลายไง ฉันกำลังช่วยคุณ เออ นี่นี่ธรรมะ นี่เป็นธรรมะระดับโลกียปัญญา ฉลาดที่จะหา หาการเปลื้องทุกข์ในระดับต้นๆมีปัญญาอันอันชาญฉลาดหรือปัญญาอันพอที่จะเอาตัวรอด พอหาอยู่หากินหอมปากหอมคอพอเหมาะพอสมพอตามอัตภาพของตนของตน เมื่อนั่งนานเป็นทุกข์ ยืนถ้าปล่อยให้ยืนจนกระทั่งท่านพูดจบ ทุกข์ไหม มันก็ทุกข์อีกแหละ อย่างนั้นก็นั่งเถอะ เห็นไหม ถามว่านี่เป็นธรรมะไหม เป็นไหม เป็นความเข้าใจรู้จักชีวิตตัวเองไง เอ็นเดี๋ยวขอบคุณให้จบก่อนนี้ยังขอบคุณไม่จบเลย ขอบคุณทุกท่านที่ทำให้กิจกรรมอันงดงามอย่างนี้เกิดขึ้นได้ แล้วฉันก็จะ ตายอย่างตาหลับแล้วนอนสบายที่ถ้าทุกหมู่เหล่าทุกคนชนทุกชั้นพุทธบริษัททั้งหลายได้ทำหน้าที่ของตนอย่างซื่อตรงอย่างนี้ แล้วทำได้อย่างต่อเนื่องยาวนานยั่งยืน จนตราบนานเท่านานชั่วอายุไข ของตนของตนเนี่ยโอ้โหพระพุทธศาสนาพุทธธรรมเจริญมากมายอักโข แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ทุกวันนี้มันมันไม่มีใครที่จะทำตนเป็นคนต้นแบบ ที่งดงามที่ซื่อตรงที่ถูกตรง แล้วก็ที่ คนมองแล้วเข้าอกเข้าใจ บางทีบางครั้งทำเป็นต้นแบบก็ไม่เข้าใจว่าเขากำลังทำอะไรให้เราอยู่ให้ให้เราดูอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นการที่จะเข้าใจหลักพุทธธรรมก็ต้องเริ่มต้นจากชีวิตของตน วันที่ฉัน อบรม กรรมฐานลูกหลานเขาไหว้ครูกรรมฐานฉันจะมีคำสอนอยู่ ในวันไหว้ครูกรรมฐานว่า เรียนรู้ชีวิต ศึกษาวิชา วิชานั้นมันก็อยู่ในชีวิตของเรา รู้ถึงปัญญา นำพาชีวิต สรุปรวมๆแล้ววิชาความรู้ไม่ใช่อยู่กับคนอื่นเขียนให้เราอ่าน ไม่ใช่อยู่กับสมองที่ไปจำคนอื่นมา แต่มันอยู่กับหัวใจที่เข้าใจความจริง รู้แจ่มชัดในความเป็นจริงของชีวิตตน เช่นคุณต้องรู้และเข้าใจว่าตัวเองกำลังจะทำอะไรอยู่ ก็บอกแล้วว่าถ้าเรารู้สึกตัวว่าเรานั่งเป็นทุกข์เราก็ยืนยืนเป็นทุกข์เราก็นอนนอนเป็นทุกข์เราก็เดินเดินเป็นทุกข์เราก็นั่งอย่างนี้ก็เรียกว่าเข้าใจรู้จักในระดับที่จะเปลื้องทุกข์ที่เป็นทุกข์ประจำ เป็นทุกข์ทุกข์ประจำที่เป็นพื้นๆที่เกิดขึ้นกับสรรพสัตว์ เกิดขึ้นกับทุกสรรพสัตว์และกษัตริย์ทุกตนต้องเป็นอย่างนี้แล้วเราก็มีสมบัติอย่างนี้มา สมบัติที่สองคืออะไรมรณะสมบัติ เราเนี่ยตายกันอยู่ทุกวัน ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้ไม่มีใครไม่ตายหรอกถ้าไม่ตายไม่โตขนาดเนี้ย เอาเรื่องจริง ถ้าคุณไม่ตายมาเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์โตมาขนาดนี้หรอก ออกจากท้องแม่โตขนาดนี้เหรอ โอ้โหถ้าออกจากท้องแม่ตัวขนาดนี้แล้วแม่จะตัวขนาดไหนอ่ะแค่หลับตานึกก็เสียวไส้แล้ว เพราะฉะนั้นออกจากท้องแม่ตัวไม่ได้โตขนาดนี้แต่ที่มันโตขนาดนี้แล้วของเก่ามันไปไหน มันตายไปแล้ว หนัง หนังผืนเก่ามันก็ตายไปแล้วกระดูกท่อนเก่ามันก็ตายไปแล้วฟันซี่เก่ามันก็ตายไปแล้วทุกอย่างมันตายไปแล้วทั้งนั้นน่ะ ตายไปแล้วแล้วมันก็มีพัฒนาการขึ้นมาเจริญเติบโตเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ขยายทำให้หน้าเราใหญ่ขึ้น ไม่เกี่ยวกับหนาขึ้นนะ ไอ้หนาขึ้นนี่มันอาจจะเป็นหน้าด้านหน้าทนอะไรก็ว่าไปตามอัธยาศัยแต่สรุปรวมๆก็คือกว่าหน้าเราจะใหญ่ขนาดนี้แสดงว่ามันตายมาแล้วกว่ามือเราจะใหญ่ขนาดนี้ของเก่ามันตายไปแล้วของใหม่มันโตขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ขยาย เราตายเป็นสมบัติ ทั้งที่เรารู้ว่าเรามีสมบัติสองชนิดเนี่ย แต่เราก็พยายามหนีความจริงข้อนี้ ถามว่าจริงๆแล้วรู้ไหมทุกคนรู้ไหมว่าเรามีทุกข์เป็นสมบัติ รู้ไหม ทุกคนรู้ไหมว่าเรามีมรณะคือความตายเป็นสมบัติ อยากตายไหม ไม่อยาก ไม่อยากแล้วยังไม่พอแล้วยังหาวิธีชะลอความตาย ทำยังไงให้ตายช้าลงตายน้อยลงอย่าถึงที่ตายความตายจงอย่ามาถึงกูอะไรอย่างนั้น มันก็หาทุกกรรมวิธีก็คือเรื่องของเรื่องก็คือเรื่องของคนที่ไม่เข้าใจไม่รู้จักไง พอไม่เข้าใจไม่รู้จักแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันก็ยากที่จะไปดูไปเรียนรู้ไปศึกษาคำว่า โลกุตละปัญญา ปัญญาดับทุกข์นะมันไม่มีหรอกไม่มีสิทธิ์ ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะเรายังไม่เข้าใจไม่รู้จักสถานภาพฐานความเป็นจริงของตัวเองเลย เรายังไม่รู้เลยว่าตัวเราเรามีความเป็นจริงอะไรอยู่ ความเข้าใจรู้จักของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าถ้าเราเข้าใจตัวอย่างเช่นถ้าเราเข้าใจรู้จักว่าสรรพสิ่งในโลก มันต้องตายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราเข้าใจรู้จักว่าเราต้องตาย มันจะมีหรือเจ็ดหมื่นล้านน่ะ มันจะมีเป็นแสนล้านมันจะมีเป็นหลายร้อยล้านแล้วก็มันจะมีคดโกงกันมันจะมีปล้นสะดมกันมันจะมียื้อแย่งกันมันจะมีเอารัดเอาเปรียบกันเหรอแล้วมันจะมีโจรห้าร้อยแปดร้อยเก้าร้อยเหรอ มันไม่มีหรอก เพราะไม่รู้ว่ามีมาแล้วต้องตายละมีไปทำไม แค่มีเพียงเพื่อกิน กินให้อิ่มนอนให้หลับนุ่งห่มให้ปิดเนื้อ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว สำหรับคนที่เข้าใจรู้จักจริงๆแต่เวลานี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แล้วเราก็จะสอนกันในระบบครอบครัวว่ามึงเห็นลูกข้างบ้านเขาไหมใส่ทองเส้นตัวหัวไม่โป้งทำไมมึงไม่ขวนขวายเห็นลูกคนข้างๆบ้านเขาไหมเขานั่งรถคันใหญ่อยู่บ้านหลังโตทำไมมึงไม่ขวนขวาย ถ้าลูกมันเข้าใจรู้จักก็ต้องกลับมาหาแม่แล้วก็บอกกับพ่อว่า ผมกินดีก็กินแค่อิ่มแล้วขี้ไม่มีเหลือ ถึงผมนุ่งดีก็นุ่งเพื่อปิดเนื้อผี ถึงอยู่ดีอยู่เพื่อรอวันวายชีวี แล้วไม่รู้จะขวนขวายเกินกว่านี้ไปทำไมแม่ มันก็กินแค่นี้มันได้สมบัติแค่นี้ถ้าคนเข้าใจรู้จักมันจะคิดแค่